สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง B BUNZO Channel นะครับซึ่งวันนี้เราอยู่กันในเกม SoulLandTimeReversed นะครับซึ่งเปิดเซิร์ฟเป็นวันที่ 6 ตอนนี้ตัวละครอย่างเทพทูตสวรรค์ 6 ปีกนะครับเชลเลนเสียก็ได้เข้ามาแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า skill จะอลังการขนาดไหนไปดูกันครับ
แผดเผาความชั่วร้าย วิญญาณตรัสรู้
นี่ก็เรียกว่าเอฟเฟกต์ skill ค่อนข้างที่จะอลังการงานสร้างนะครับโดยตู้ 6 ปีกที่เข้ามานี้นะครับจะต้องใช้ในส่วนของนี่ครับตั้งเหล็กใจเยือกในการสุ่มนะครับในการสุ่ม ด้วย การันตีอยู่ที่ 40 ครั้งเช่นเดิมนะครับแล้วก็ทุกๆการสุ่มนะจะมีด้วยนะว่าสุ่ม 20 ครั้งเนาะจะได้ตั๋วสุ่มวิญญาณนะ5ใบสุ่ม 100 ครั้งนะได้ตั๋วสุ่มวิญญาณยุทธอีก 10 อันเนาะสุ่ม 150 ครั้งได้วงแหวน 15,000 ปีสุ่ม 200 ครั้งได้ ตั๋วสุ่มอัญเชิญวิญญาณ 40 เนาะแล้วก็ถ้าสุ่ม 300 ครั้งนะครับจะได้ตัวแพ็คคัดสรรเนาะ แพ็คคัดสรร เนาะตัวระดับ SSR นะครับแบบสุ่มนะ1ตัว แล้วก็ถ้าสุ่มครบ 400 ครั้งนะอันนี้ก็จะเป็นระบบใหม่ที่จะเข้ามาต่อจากนี้เนาะก็คือระบบอาวุธนะครับจะเป็นส่วนหัวและส่วนลำตัวนะครับที่จะเข้ามาในอนาคตนะครับ ซึ่งตัวพวกนี้เนาะเดี๋ยวผมจะอธิบายรายละเอียดอีกทีนะครับนะในคลิปถัดไปนะแล้วก็ถ้าสุ่ม 500 ครั้งนี่ครับ ตราวิญญาณนะครับเนาะ ทูตสวรรค์ 6 ปีกนะครับผู้สวรรค์ 6 ปีกนะครับ ซึ่งเป็น วิญญาณยุทธเฉพาะของเทพทูตสวรรค์เชียนเล่นเสียนั่นเองนะครับก็ต้องบอกเลยว่าตัววิญญาณนี้นะครับจะสามารถดึงศักยภาพของ skill ของดาบศักดิ์สิทธิ์ 6 ปีกออกมาเนาะจะเป็นการสร้าง damage เท่ากับ 140 นะครับพลังโจมตี ให้กับศัตรูนะครับที่อยู่ในแถวหน้านะครับ damage ของ skill นี้จะเพิ่มขึ้น 40% และทำให้ damage ตนเองเพิ่มขึ้นอีก 20% ต่อเนื่อง 2 turn นะครับถ้าอยู่ในสถานะกายแท้นะครับ cooldown จะลดลง 2 turn ด้วยก็ค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่า OP มากๆนะครับถ้ามีตัวของวิญญาณยุทธของทูตสวรรค์ 6 ปีก เนาะแล้วก็ 700 ก็จะได้อีก 1 ชิ้นนะครับเนาะตัวนี้นะ เป็นส่วนหัวนะกับส่วนลำตัวเนาะของชุดซึ่งก็จะเป็น status ที่ดีกว่านะครับเนาะเดี๋ยวรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกอีกทีนะครับในส่วนของของพวกนี้นะ แล้วก็ถ้าสุ่ม 1,000 ครั้งก็จะได้อีก 1 ชิ้นนะครับสำหรับวิญญาณยุทธของเทพทูตสวรรค์ 6 ปีกอันนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของ ป้ายนะครับที่เข้ามาใหม่ก็จะมีในส่วนของป้ายจำกัดเวลานะครับป้ายจำกัดเวลาตัวนี้นะครับ ก็ 98 เพชรนะจะได้เทพทูตสวรรค์ 6 ปีกเลยทันที 1 ตัวเนาะสำหรับการ login วันที่ 1 เมื่อ login ครบ 6 วันนะจะได้ทั้งในส่วนของ ตั๋วสุ่มของทูตสวรรค์6ปีกนะแล้วก็ในส่วนของ ตั๋วสุ่มนะครับวิญญาณยุทธเนาะแล้วก็สิทธิพิเศษของการอัพดาวนะครับยิ่งเราอัพทูตสวรรค์6ปีกได้มากเท่าไหร่นะครับก็จะทำให้เรามีสิทธิ์ได้รับของมากยิ่งขึ้นด้วย ถ้าเรา มาดูไฮไลท์กันเลยนะครับถ้าอัพมาถึงดาวแดงนะเหมือนที่ผมบอกนะมันจะได้ในส่วนของนี่ครับ วิญญาณยุทธของเทพทูตสวรรค์6ปีก1ชิ้นเนาะแล้วก็ได้ในส่วนของเหรียญทูตสวรรค์6ปีกที่ใช้ในการแลกของนะ ถ้า3ดาวแดงได้ทูตสวรรค์6ปีกอีก1ตัวถ้า5ดาวแดงนะได้ฉายานะครับ เนาะพร้อมกับตัวนี้นะครับ แก่นแห่งมิติเวลานะครับ และถ้า2ดาวรุ้งนะครับก็จะได้เทพทูตสวรรค์6ปีกอีก1ตัว พร้อมกับตั๋ว อัญเชิญวิญญาณยุทธอีก40ใบและที่สำคัญถ้าใครอัพตันแบบสุลต่านเลย5ดาวรุ้งนะครับจะได้ของนะครับชุดเซตมิติเวลานะ ไปให้เลือกเลยอีก1อันเนาะรวมถึงแก่นแห่งมิติเวลาอีก300เศษแล้วก็ได้อังเปานะครับ 5,888 นะครับแจกให้ทั่วเซิร์ฟเลย30คนนั่นเองเนาะ อันนี้ก็คือการอัพดาวของเทพทูตสวรรค์6ปีกนะครับก็จะมีของสัมมนาคุณให้กับทุกๆคนด้วยเนาะ ต่อไปจะมาดูในส่วนของแพ็กเกจในร้านนะครับทุกคนแพ็กเกจในร้านในส่วนของแพ็กเกจในร้านนะครับ แพ็กเกจเพชรนะครับซื้อได้30ครั้งนะก็ราคาอยู่ที่ 4,800 เพชรนะครับ เราก็จะซื้อมาเลยแบบนี้ นี่ แล้วก็จะมีเป็นเพชร 6 เพชรนะครับต่อวันนะแล้วก็มี18 เพชรต่อวันเนาะ6เพชรต่อวันจะได้ตั๋วสุ่ม4อันแล้วก็18เพชรต่อวันจะได้ตั๋วสุ่ม8อันแล้วก็30เพชรนะอันนี้ซื้อได้ครั้งเดียวนะครับ30เพชรจะได้ตั๋วสุ่ม10อันนะครับ เนาะนอกนั้นก็จะเป็นกิจกรรมอื่นๆนะครับ ก็จะมีเรื่อยๆนะ สูงสุดคือ648เพชรนะจะได้ตั๋วสุ่ม100ชิ้นนะครับ ก็ สายฟรีสายเติมจัดเต็มกันได้เลยนะครับทุกคนถ้าเป็นสายฟรีแนะนำว่าก็ซื้อไอ้ตัวนี้เนาะคิดตันไปก็พอนะครับเนาะหรืออาจจะ ติดสอยห้อยตามมาเป็น6เพชรกับ18เพชรก็ได้เหมือนกันนะ ตอนนี้เราได้อยู่ที่36นะเดี๋ยวดูว่าจะออกเลยไหมหรือว่าเราจะต้อง เพิ่มเข้าไป มาดูกันนะครับตอนนี้ตัวที่ดีที่สุด ก็เปลี่ยนเบต้าแล้วนะครับในชั่วโมงนี้คือเป็นเชนเลนเซียนเองนะครับ เดี๋ยวไปลอง สุ่มแรกกันก่อนแบบออเดิร์ฟออเดิร์ฟนะครับ สุ่มแรกกันก่อนแบบออเดิร์ฟออเดิร์ฟเนาะ ปึ๊บ
อาจารย์ซือเหนียนได้กล่าวไว้ว่า
โอ้ทุกคน
โลกวิญญาณจารย์เป็นสถาน
ต่อไปเป็น10โลนะครับ ไปเลย ทุกคนว่า ลองทายกันนะว่าเราจะได้เทพทูตสวรรค์6ปีกเชิญเล่นเสีย กันหรือเปล่าใน 40 โลแรกนี้
อาจารย์ซือเหนียนได้กล่าวไว้ว่า โลกวิญญาณจารย์เป็นสถานที่ที่ปลาเล็ก
เออ ข้าคือจิงหลิง
10 โลผ่านไป ยังเงียบอยู่นะ หมายถึงว่า ไม่มีสีทองแวบวับแวบวับมาเลยนะ ต่อไปอีก10โลครับ ไป เนาะยังไม่มีสีทองแวบวับแวบวับมาให้เรานะ อีก10โลต่อไปก็ยังเป็นสีม่วงนะครับทุกคน ก็ยังเป็นสีม่วงนะครับ
แค่สถาบันเช็คยังแข็ง
ข้ามไปเลย ปึ๊บ นะ ตามมาติดอีก10โลนะครับทุกคน มันต้องออกแล้วนะ 10โลนี้มันต้องออกแล้วนะ ความจริงมันต้องออกแล้วนะครับ เนาะ เดี๋ยวลองดู สีม่วงมาแล้ว หยุดที่สีม่วงนะครับ ต่อไปคือการันตีนะครับ ต่อไปคือการันตีเนาะ
ที่แปลว่าเต้นรำเจ้ามาจากไหนเหรอ
ซึ่งตอนนี้เรามีเพียง5สุ่มนะ การันตี เราเปิดไป ละ เข้ามารับของกันนิดนึง นะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับ เติมเพชรแป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อคุณผู้ชมนะครับ ขออนุญาตเติมเพชรแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนนะครับ ขออนุญาตเติมเพชรแป๊บหนึ่งนะครับ ทุกคนว่าเราจะหลุดเลทไหม ลองพิมพ์มาครับ ทุกคนว่าเราจะหลุดเลทไหม ลองพิมพ์มาครับ วันแรกตู้บั๊ก ไม่น่าบั๊กนะ ผมเห็น คนได้เพียบเลยนะ คุณกรณ์ ตอนนี้ตัวที่ดีที่สุดคือเชียนเล่นเสียครับ เชียนเล่นเสียที่เข้ามาใหม่เนาะ ตู้ไม่น่าบั๊กนะครับ ผมเห็นคนเล่นเต็มเลย ไอ้คนได้เต็มเลยนะ ทุกคน เรากำลังทำการ เพิ่มเพชรเข้าไปนะ ดังนั้นก็ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในความเกลือของเราด้วยนะครับ เนาะ กดติดตามกันด้วยนะครับ ในบ้านแดงแล้วก็ใน TikTok นะครับ เราต้องได้1ตัวนะครับในไลน์นี้นะ อย่างน้อยคือ1เนาะ อย่างน้อยคือ1ทุกคนบอกอย่างน้อยใช่ไหมครับ อย่างน้อยต้องมี1นะครับ แต่ขออนุญาต เพิ่มเพชร ขอเรียกว่าเพิ่มเพชรแล้วกันเนาะ เพิ่มเพชรสักแป๊บนะครับ เพิ่มเพจแป๊บนะครับ ดังนั้นในช่วงนี้ก็ใครมีคำถามสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามช่อง B BUNZO กันไว้ด้วยนะครับทุกคน เราไปเพิ่มเพชรมานิดๆหน่อยๆแล้วนะ ใช้คำว่านิดๆหน่อยๆใช้คำนี้แหละเหมาะสุด นิดๆหน่อยๆครับ นิดๆหน่อยๆ นิดๆหน่อยๆจริงๆนะ โอ้คุณเดียโบยังไม่เปิด คุณเดียโบยังไม่เปิด ขอไล่เกลือก่อนนะ ไล่เกลือด้วยการเปิดวันที่6 ให้ SSR หลุดเลทไปก่อน
อ่อน หรือความหนาวที่
แบบนี้ ไล่เกลือไปละ มันต้องได้แน่ๆ แน่ๆ แน่ๆ มา เชลเลนเสีย
แผดเผาความชั่วร้าย ตรัสรู้
แพ็กเกจ ปึ๊บ ปึ๊บ เนาะ มันซื้อได้วันละครั้งทุกคนเนี่ย อันเนี้ย นี่นะ อันนี้มันคือการันตีแน่นอนนะครับแต่ว่าเราจะหลุด rate ไหมนะ ทุกคนว่าเราจะหลุด rate ไหม การันตีทุกคน มันม่วงเค็ม การันตีทุกคนจุดๆๆตู้บั๊ก ใช่เหรอ เมื่อกี้มีคนบอกว่าผมหลุด rate ครับอยู่เลยนะไปอีก10โลนะครับทุกคนมาดูกันว่าเราจะ ได้การันตีนี้เลยไหมนะ ลุย เชียนเล่นเซียเชียนเล่นเซียนะทุกคน ลุ้นว่าจะการันตีไหม หรือจะหลุดการันตี
ดินแดนต้าหลัว ยังมีสิ่งมหัศจรรย์อีกมากมายรอให้
ตัวที่ 1ถังซาน
เอาถั่วเคลือบน้ำตาลสักแม็กไหมไม่ต้องเกรงใจข้าหรอก
ตัวที่ 2เป็นสีน้ำเงินอยู่นะ
ไปเหอะ
ตัวที่3
หัวหน้าเผ่าความเร็วยินดีช่วยเหลือ
ตัวที่4 สีน้ำเงิน
แม้แต่เจ้าก็เคยได้ยินชื่อเสียงของปู้เลอร์
ตัวที่5 มันทำไมเป็นสีน้ำเงินวะทุกคน
แม้แต่เจ้าก็เคยได้ยินชื่อเสียงของปู้เลอร์ผู้นี้ใช่ไหม
ตัวที่ 6 ก็ยังเป็นสีน้ำเงิน
ข้าชื่อเสี่ย แปลว่าหิมะที่ร่ายรำอยู่บนท้อง
ตัวที่ 7โอ้ยสีม่วง
สหาย อนาคตเจ้ายังอีก
ผมว่ามันต้องออกตัวนี้แหละ
อนาคต
1 2 3ตัวที่ 8
จะเป็นของหนุ่มสาว
โอ้ยยังสีน้ำเงินอีกอะ
ข้าจะไป
ออกตัวสุดท้ายเลยวะเนี่ย
พระทรราช
โอ้ออกการันตีเลยนะถ้าตัวที่ 9คือออกการันตีเลยนะครับทุกคน1
ทั่วล่า
2 3
ข้าชื่อเสี่ยอูที่แปลว่าหิมะ
ออกตัวที่10เลยเหรอ
ที่ร่ายรำอยู่บนท้องฟ้า
ตัวที่ 10โอ้โห
ไฟศักดิ์สิทธิ์ดวงตะวัน
มาแล้วครับน้องเชียนเล่นเสียของเรา
ทำให้สรรพสิ่งในดินแดนต้าหลัวต้อง
ดีนะที่มันยังไม่หลุดเลทนะเรา ดีนะที่มันไม่หลุดเลททุกคน ได้มาแล้วครับน้องเชียนเล่นเสียเดี๋ยวเรามาอ่าน skill กันก่อนนะครับเนาะจะได้รีวิวไปพร้อมๆกันเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีคลิปรีวิวลงใน บ้านแดง B BUNZO นะครับก็ฝากกดติดตามบ้านแดง B BUNZO กันไว้ด้วยนะครับเนาะ วิญญาณยุทธเชียนเล่นเสียนะครับสายมิติโจมตีหนักเนาะ เทพทูตสวรรค์6ปีกนะครับด้วย skill วิญญาณเนาะ ก็มี4 skill นะครับรวมถึงมี skill call อันใหม่เนาะของเชียนเล่นเสียด้วย การโจมตีปกติของเชียนเล่นเสียนะครับจะสร้าง damage เท่ากับ 70% ของ ATK นะครับให้กับศัตรูนะครับ แล้วก็ถ้าแปลงร่างนะครับก็จะสร้าง damage เท่ากับ 100% นะครับให้กับศัตรูที่อยู่แถวหน้าแล้วก็ตนเองจะได้รับ damage อีก1ขั้นนะครับ skill ที่2นะครับก็คือสร้าง damage เท่ากับ 100% ให้กับศัตรูที่อยู่แถวหน้านะครับ ก่อนที่จะสร้าง damage เนาะ stack อีก2ขั้นให้กับเป้าหมายนะครับ แต่ถ้าในส่วนของหลังจากกายแท้นะครับ จะสร้าง damage เท่ากับ 150% นะครับ เพิ่มมาอีก 50% นั่นเองเนาะ ให้กับศัตรูที่อยู่แถวหน้า แล้วก็จะได้ในส่วนของ damage ลึกขึ้น 3 ชั้นนั่นเองครับ และ skill ที่ 4 นะครับจะเป็น skill ของ passive ร่างจริงเนาะเขาบอกว่าเมื่อเชียนเล่นเซียอยู่ในสถานะร่างจริงวิญญาณยุทธหรือกายแท้วิญญาณยุทธนะครับ หลังจากฝ่ายเราปล่อย skill วิญญาณ เนาะเชียนเล่นเซียจะปล่อย skill วิญญาณ ฟรีและไม่ cooldown 1 ครั้งทันที turn 1สามารถกระตุ้นได้ 1 ครั้งนะก็คือเมื่อ ฝ่ายเราปล่อย ulti skill วิญญาณของกายแท้ 1 ครั้งเนาะเชียนเล่นเสียก็จะปล่อย ulti ของ skill วิญญาณกายแท้ 1 ครั้ง แต่ว่าสามารถใช้ได้แค่ 1 turn ต่อ 1 ครั้งนะครับ แล้วก็ถ้าอัพเป็น 2 ดาวนะครับ3 ดาว 4 ดาว 5 ดาวเนาะเดี๋ยวเรามาดู skill กันนะครับ ถ้าเป็น 2 ดาวนะครับ ก่อนเริ่มสู้จะได้ค่าวิญญาณยุทธ50 แต้มนะครับ ถ้าเป็น 4 ดาวนะครับ damage ของ skill ของตัวเองเพิ่มขึ้นถึง 60% เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น 1 ดาวแดงนะครับ ก่อนเริ่มต่อสู้นะครับ ค่าวิญญาณยุทธจะได้รับเป็น 100 แต้มนะครับ แล้วก็ถ้าเปิดกายแท้จะเพิ่มอีก 100 แต้มนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น 3 ดาวแดงนะครับ หลังจากเข้าสู่วิญญาณยุทธนะครับ จะเข้าสู่สถานะร่างจริงได้ครั้งแรก รับ 30% ของ Max HP นะครับของโล่ ลด damage นะครับ30% ของ Max HP นะครับ จะเปลี่ยนมาเป็นโล่ลด damage นะครับ และ ได้ถาวร 30% นั่นเอง และถ้าเป็น 5 ดาวแดงนะ ก็คือ ก่อนตนเองปล่อยเสริม skill วิญญาณนะครับ จะชำระ debuff 3 อย่างของตนเอง ถ้าเราติด debuff อยู่นะ ก่อนใช้ skill วิญญาณเนาะเราจะ ลบ debuff นะครับ3 debuff และได้รับโล่เท่ากับ Max HP สูงสุดของเรา 20% นะก็มีทั้งโล่ มีทั้ง damage เลยเนาะสำหรับเชียนเล่นเสียนะ ก็ถือว่าเป็นตัว beta ล่าสุดในวันนี้เลยนะครับ ในวันนี้เลยนะครับ โอ้โห แล้วก็มาดูในส่วนของ skill core นะครับเนาะอันนี้กันนะครับ เขาบอกว่ามันจะเป็นในส่วนของ skill เขตแดนนะครับ ทูตสวรรค์เนาะ ทักษะของวิญญาณจารย์ทั้งหมดนะครับ จะเพิ่มขึ้น 8% นะครับ วิญญาณจารย์ใด ๆ ของฝ่ายเรานะครับ ปล่อย skill ทุกๆ 1 ครั้งนะครับ วิญญาณจารย์ของเราทั้งหมดนะครับ จะได้ damage ถาวร 5%นะครับ และลด damage อีก 5%นะครับ สูงสุดทับซ้อนได้ถึง 3 ครั้งนั่นเอง คือต้องมีเชียนเล่นเสียอยู่ในทีมนะครับถึงจะใช้ skill ตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็เงื่อนไขอีกเงื่อนไขหนึ่งคือเชียนเล่นเสียต้อง3ดาวเหลืองนะครับถึงจะเปิดใช้ skill call นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือเชียนเล่นเสียนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการใช้งานจริงกันเลยนะครับเนาะ ไปลุยกันเลยครับ10 โลแรก เนาะเราพยายามสุ่มเพื่อให้รีวิวตัวละครแบบจัดเต็มและครบทุกฟังก์ชันนะครับเนาะสำหรับการรีวิววันแรกของตัวเชนเล่นเสียให้ทุกคนนะครับ วันแรกก็ยัง มีสีนี้มานิดนึงอ่ะ10 ครั้งต่อไป โอ้โหรอบนี้ดูเกลือนิดนึงนะครับดูเกลือนิดนึงเนาะ10 ครั้งถัดมา ทุกคน อันนี้ก็เกลืออีกแล้วนะครับตอนนี้10 ครั้งต่อไป เนาะ เฮ้ยทุกคนอ๋อได้สีม่วงได้สีม่วงนึกว่าจะหมุนเป็นสีทองให้หน่อยก็ไม่หมุนเนาะเป็นสีม่วงซะงั้น ได้อันใหม่เนาะ รอบนี้ได้หมาป่าละ10 ครั้งต่อไป อีกกี่ครั้งเหลืออีก28 ครั้งนะทุกคน เอานะทุกคน ปึ๊บออกเลยไหมโอ้โหโชคดีจริงๆออกมาแล้วนะครับเนาะออกมาแล้วสำหรับ วิญญาณยุทธ เทพทุตสน6ปีกนะครับเราจะได้รีวิวแบบจัดเต็มให้ทุกคนนั่นเองนะครับวันนี้ มาเดี๋ยวเราก็จะมา test เชียนเล่นเสียกันในส่วนของดันแดนลับ นะครับของเชียนต้าหลิวเนาะ
ร่างคือวิญญาณ
อันนี้ก็คือ
ทูตสวรรค์ 6 ปี
เข้าสู่กายแท้นะครับของเชียนเล่นเสียฝั่งตรงข้าม เชียนเล่นเสีย
วิญญาณ
skill ใบนี่อันนี้คือ skill ตอนที่ยังไม่ปลดร่างกายแท้นะครับ
ร่างจิตวิญญาณยุทธกระต่ายอรชร
วิญญาณ แสงสีม่วง
แก้วสมบัติกลายเป็นสมบัติเทพ
ต้องลงฮิวนะครับ
skill วิญญาณแก้วสมบัติมีชื่อเพิ่มพลัง
至高至圣，
อันนี้คือ skill เชนต้าหลิวนะครับทุกคนดูดิอลังการงานสร้างมาก
วิญญาณ
บัฟคลิกครับ
ฟ้าดินเวิ้งว้าง สกิลวิญญาณเสียงธรรมชาติที่ไพเราะ
魂技启明之光。
เชียนเล่นเสียเราเข้าสู่สถานะกายแท้แล้วนะครับ
สวรรค์หกปีก
ตอนนี้เสี่ยวอูใช้ skill ulti นะครับ ปึ๊บ ดูนะ พอมีเพื่อนใช้ skill ulti นะครับ เชียนเล่นเสียจะใช้ ulti ตามเลยทันที1ครั้งนะครับ เห็นไหม คือผมยังไม่ได้กด ulti นะครับ เห็นว่า cooldown ยังไม่ขึ้นนะครับ แล้วผมก็กด ulti ของเชียนเล่นเสียได้อีก1ครั้งนั่นเอง ต่อกัน แบบนี้ครับ นี่ เนาะ
魂技启明之光。
ก็จะเรียกว่าเป็นตัวที่ OP ที่สุดนะครับ ในเวลานี้ไม่มีใคร OP เกินเชียนเล่นเสียแล้วนะครับเนาะ เพราะว่า เป็นตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเข้ามาเลยนะครับ
魂技天使圣裁。
สกิลวิญญาณสายดนตรีสง่า
เดี๋ยวเราจะไปดูว่าเชียนเล่นเสียจะ เนาะหมดไปที่ตรงไหนกันเห็นไหม
วิญญาณ เก้าสมบัติมีชื่อ
พอมีคนใช้ skill นะครับ เชียนเล่นเสียมันก็ใช้ ulti ตามเห็นไหมครับ
แสงมีดตัดสิน แท่นหมุนล้มลง
魂技启明之光。
วิญญาณยุทธหอแก้วเก้าสมบัติ
至高至圣，裁决罪魂。魂技天使。
และนี่คือทั้งหมดของเปิดคัมภีร์ B BUNZO ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง B BUNZO กันด้วยนะครับ อย่าลืมสาระดีๆ มีอีกเยอะ